นะเวลาท่านเข้าทรงจริงและทรงจริงแล้วจะอ่อนนิ่มมาก
ครับ
นะอ่อนนิ่มไว้ว่าหวาน
ครับ
ถ้ารุ่นบักผีบักฮากูมึงนะอันฉะนั้นบ่แม่นละอันนั้นจะมาจิตใต้นะเด้อ
บ่แม่นแล้วเนาะ อืม
จิตใต้สำนึกนะถ้าท่านจะพูดอย่างนี้กูมึงธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าบักผีบักปอบบักไม่ใช่นะเทพจะไม่มีคำว่าผีปอบผีเปรตผีฮาทั้งหลายแต่ว่ากูมึงมันเป็นภาษาเก่าท่าน
ครับ ครับผม
อ่าเหมือนคนโคราชว่าเอ็งเอ็งแกแกนะจะเป็นอย่างนั้นนะนะก็เหมือนพ่อเพิ่นน่ะพ่อปู่อายตนะไปหามึงหำมึงกูเพิ่นสิว่าจังซี่เด้เพิ่นสิว่าจังซี่กูให้มึงเฮ็ดนั่นนะเฮ็ดนี่กูให้มึงนี่นะเพิ่นจะพูดอย่างนี้
ครับ ครับ
นะเวลาเพิ่นมาคือกันมึงไม่ต้องไปปล่อยหลายตัวดอกปล่อยตัวเดียวของพ่อนี่ก็พอ มันเหลือกินแล้วเพิ่นว่าเนาะ
อืม ครับ
<laughs> คือจังบ่อยฟังแหละไอ้เฮาก็ปล่อยเพื่อกันแตกกันเพศ <laughs> แต่ว่าปูนาคว่าหลายตัวเด้ไม่เกินสามตัวทุกครั้ง
ครับผม ครับ กันกันตัว ครับแม่นแม่นแม่น
ผู้นายปล่อยสิเพื่อเพื่อมันแต่แต่ว่าวันนี้เพิ่นบอกให้ปล่อยห้าเก้าตัวเดียว
ครับ
อ่ามันต้องเฮ็ดหยังแต่เฮา
กันไว้ติ
เออแค่ใจเดียวแล้วไม่พอเห็นบ่หาสองบางนึงเห็นบ่มันขึ้นสองหาบนเห็นบ่น่ะเห็นบ่เนี่ยมันเป็นสิ่งเห็นบ่
ครับ
อ่าก็เลยว่าปากวันที่หนึ่งเพิ่นละสิเว้า
ครับโอ้เลขสองตัวที่ปล่อยวันที่หนึ่งเนาะปูเนาะ
วันที่ วันที่หนึ่งตอนเช้านะ
ปล่อยกับปล่อยอยู่นี่ล่ะติ
ปล่อยอยู่นี่นะบ่ได้ไปปล่อยอยู่ไสเพราะว่ามีห้องถ้ำของเจ้าของแล้ว
ครับ
นะถึงจะไม่สมบูรณ์แต่มันก็คือบ้านของเรา อ่ะเป็นพื้นที่ของเราโดยถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ครับผม ครับ
นะเฮามาอยู่ของเฮาถึงจะน้อยนิดถึงจะนั่นก็คอยเฮ็ดไป
ครับผม
สักมื้อนึงก็สิหุ่งเฮืองเหลืองๆคืออีพ่อเพิ่นว่าดอก ถ้าตะปวกมันก็ยังคอยเฮ็ดนี่
แม่นยังแล้วติ
เออมันยังแล้วมันยังเป็นโพนโจโก้อยู่นี่เฮ็ดจังได๋เด้ออันนี้เฮาคนแท้ๆเนาะ
อืม
เฮาสิบ่มี <laughs> สิบ่มีปัญญาเฮ็ดคือมันปานนั้นพุ่นติ
เฮ็ดเฮ็ดบ่เซาติ
อ่าเฮ็ดบ่เซามันก็ใหญ่ขึ้นตัว แต่ว่าบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดเท่าที่ทำได้
ครับ ครับ
อ่าเท่าที่พ่อเพิ่นบอกว่าเออเฮ็ดซ้ำนี่ซะนี่เด้อพ่อเด้อลูกเด้อเพิ่นก็สิบอกของอยู่หั่นละ
ครับ
แต่เพิ่นก็เว้าคุยไว้อยู่หลายอย่างอยู่แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่จะเว้าออกอากาศได้เนาะ
ครับผม
อ่าเวลาเพิ่นคุยเพิ่นเว้าเพิ่นนั่นเพิ่นนี่โอ้ยบักห่ามึงแองมึงสิขี้คุยคักแน่แท้
ครับ
มันสิมีคนเว้าอยู่น่ะแต่เฮาบอกมันเฮาบอกถึงมันก็ยังว่าเฮาน่ะถูกทุกวันน่ะปู่นาคถูกกิน
อืม
<laughs> อาจจะว่าห้อยงวดสี่ห้ากับสี่เจ็ดมึงคือบ่ว่าจังซี่แน่กันเนี่ย
ผู้บ่แม่นผู้บ่เบิ่งก็มี
อืม อืมนั่นล่ะ
ผู้บ่ผู้บ่เบิ่งวิดีโอย้อนหลังก็มีคอมเมนต์ผมก็มี
เออนั่นล่ะปู่ก็เลยว่าปู่นั่งหัวขวานนี่ปู่บ่ได้นั่งเขาเด้
ครับ
ปู่นั่งหัวขวานนี่ว่าโอ้ยหามึงเอ้ยปู่ว่าเนาะเออก็เลยบ่ปากก็สิว่า
ปู่นาคนี่สองงวดมานี่บ่พลาดเด้
อ่าสี่งวดแล้วเด้
สองสามตัวสามนี่
อ่าสี่แล้ว
ครับนี่งวดที่จะถึงสี่
อ่าไม่ไม่ไม่ว่าถึงจะถึงห้าเด้
บ่ ว่าห้าบ่
สี่สี่ห้าหนึ่งเจ็ด
ปู่ โอ้สี่ห้ามาซะก่อนเนาะ
หนึ่งเจ็ดเนี่ยสองเก้า
ครับ ครับ
ห้าสอง
แม่นแม่นตัวละแม่นแม่นแม่นเพราะว่าเริ่มมาจากอ่าที่ไปบวงสรวงกุญแฮสี่ห้ามา
สี่งวดนี่วันนี้งวดที่ห้า อ่าอ่า สี่ห้ามา
มันมันสี่งวดห้างวดแล้วตัวนี้เนาะปู่เนาะอืม
อ่าสี่งวดแล้วงวดนี้งวดที่ห้า
ครับนั่นเห็นบ่
งวดนี้งวดที่ห้าเด้อ
เห็นบ่เป็นลืมตัวมัน
งวดนี้งวดที่ห้า แต่ขอพอเพิ่นอยู่
ครับ
<coughs> อย่างน้อยๆนะ ให้ได้จะเก็บงวดบ่
ครับ
ความคิดเพิ่นน่ะแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ส่วนหนึ่งว่าลูกเจ็ดเข้าพรรษาจะบ่มี
ครับ
เลขเจ็ด
เลขเกียรติเข้าพรรษาจะไม่มี
ได้ยินเพิ่นว่าจังซั่น้
โอ
ก็เลยว่ามันแม่นบ่เขาคือเด่นเจ็ดไม่แห้งแท้ก็เลยว่าจังซี่นะ
ครับ
ทั้งอาจารย์พยัคฆ์มันก็เด่นเจ็ดมาให้กันเนาะ
นั่น
เออเจ็ดหนึ่งเนาะตัวเก่าเพิ่นเนาะ
ครับ โอ้อันอาจารย์พยัคฆ์เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เลขแล้วแม่นบ่
เพิ่นจะเลขกุมารเพิ่นน่ะหลังว่าเพิ่นเพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์เนาะวันนี้เพิ่นก็ได้หนึ่งเจ็ดที่เก่านะ
โอ้ โอ้งวดนี้เพิ่นได้หนึ่งเจ็ด
เออได้หนึ่งเจ็ดที่เก่า
อาจารย์พยัคฆ์เลขอ่ากุมารทองชัดชัยเนาะปูเนาะ
เออนั่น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 เพราะวันหนึ่งเพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์เด็กคักๆเด้เนี่ย
ครับผมเอาอันงวดเจ็ดศูนย์เพื่อว่าเพิ่นถือหลายปู
เออ ถือหลายแต่เพิ่นบ่ยอมบอกให้แต่ว่าเพิ่นโทรมาบอกพ่ออยู่
บ่อืม
แต่ว่าผู้พ่อเนี่ยคือบักใดบักนั่นน่ะ
ครับ
ผมจากอยู่ต้นนี้ใส่ปูนา
ครับ
บักใดบักนั่นไอ้งวดนี้ก็เลยโทรมาบอกพ่อละว่าเลขเอ่อหนึ่งเจ็ดเด้อเลขของมันจะใช่นะ
โอ
ก็เลยว่าเออเอา
้
ไปหาซื้อเบิ่งเด้อลูกเด้อก็เลยวางสิ
ครับ
เพิ่นก็สิบ่ได้หลายเติบอยู่ว่าวันนี้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ว่าหันก็แปดสิบสองใบพุ่น
ปาดโทษ
ทางอื่นอีกต่างหาก
อืม
แปดสิบสอง
งวดนี้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยจัดมาแล้ว
อ่าจัดมาแล้วอ่าจัด
อ่า อาจารย์พยัคฆ์นี่ก็คือศิษย์เอกปูเนาะศิษย์เอกปูนาค
ลูกศิษย์ เป็นลูกศิษย์ที่กตัญญูตั้ง
ครับ
หักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เคยเนรคุณ
ครับ
นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกจังค่อยเว้า ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่บ่บอกจะบ่เว้า
ครับ ครับ
ผู้นี้ทั้งผัวทั้งเมีย นะเป็นคนที่หักปู่นาคที่สุดเพราะว่า
อืม
เป็นคนบ้านใกล้กัน
ครับ
ปู่นาคอยู่ทบเนาะ
โอ้ครับ
อ่าบ้านเราก็อยู่อำเภอทบห่างจากบ้านปู่ไปประมาณจักห้าหกเจ็ดกิโลนี่แหละ
ครับ
บ้านเพิ่นน่ะนะแต่ว่าเพิ่นเป็นทั้งครอบครัวเป็นคนที่ลูกศิษย์กตัญญูจริงๆนะฮักพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันพาล่มนั่นก็ส่งมาให้เนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ให้พ่อมามุงลงรถ
โอ
อ่าพาล่มของปู่นาคอ่านั่นนะ
้ เราก็บ่ได้ทิมได้ปลาอหย่างตัวนี้เนาะ
บ่บ่ได้ที่ไม่ได้แค่ว่ามันค่าน้ำโควิด
ครับ
คันว่ามีโควิดกะว่าสี่ร้อยลงมาน้ำยันน้ำพอไปไหนจากสี่หาขึ้นมาปฏิบัติธรรมอยู่พี่
ครับผม ครับ
กับลูกศิษย์ทั้งกรุงเทพนะแต่วันนี้มันค่าโควิดก็เลยว่าฟังมึงก็เด้อปูเด้อว่า
ครับ
หลังวันที่หนึ่งแล้วเพื่อเขาปล่อย
ครับ
อ่าหลังวันที่หนึ่งแล้วเผื่อเขาปล่อยกันเขาปล่อยเมื่อเนี่ยก็สิพากันลงมา
โอ้
ปฏิบัติธรรมอยู่น้ำพอไปแล้วก็แล้วมาโลดพอกำลังเฮ็ดเงินไว้ให้หลายอยู่แต่ว่าช่วงนี้เขาจะมากางเต็นท์นอนดอก
ครับ
อันนี้กางเต็นท์นอนสบายๆท่านก็จะตาก็จะตัด <laughs> ไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดพัฒนาไปเรื่อยสินี่แหละ
ครับ ครับผม
นะ อ่าส่วนเลขสองตัวนะก็ของปู่นาคก็สิแม่นวันที่หนึ่งเด้อ
ปล่อยอยู่ล้านถ้ำเนาะปูเนาะ
ปล่อยอยู่ร้านถ้ำเออปล่อยอยู่ร้านถ้ำนี่ล่ะ
อืม
พอปล่อยใส่ดอกปล่อยอยู่นี่ละ
ครับ
ผู้ใดสิมาหาปู่นาคก็มานี่ละตอนเช้าใครมาก่อนปู่ก็จะให้สัมภาษณ์ก่อน
ครับผม
ใครมารุ่นก็ให้สัมภาษณ์รุ่น
ครับผม
เออแล้วแต่นะเพราะว่าปู่บอห้าม
ครับ
ไม่เคยห้ามช่องทำ YouTube คุณจะมาจากไหนก็แล้วแต่ ผมให้คุณมาทำข่าวได้หมดนะไม่ได้เลือกที่หักมักที่สร้างใครอยากมามาใครใครมามาใครบ่อยากมาก็แล้วแต่พอห้ามเขาบ่ได้มันเป็นหน้าหน้ากีตัง
ครับ ครับ ครับผม ครับ
คือพอคนว่าหน้าหน้ากีตังแต่ว่ากันเป็นพระอรหังนี่สิมากิตโต เนี่ยเพิ่นก็บอกกัน
ครับ
อ่านานาจิตตังอรหังจิตโตคำว่าจิตโตหมายถึงว่าเราสว่างไสวเราสูงแล้วเราจะไปวุ่นวายอะไร
ครับผม
นะมันเป็นจังซั่นผู้ก็เลยปล่อยวางบ่ได้ไปหัวซ่าพยามาก็มาคือผู้เว้าล่ะ <coughs> มาอย่าเอาโควิดมานำ <laughs> สองอย่านำความวุ่นวายมาสู่ลานธรรม
ครับ
อ่าถ้าจะมาหนึ่งคุณต้องมาทำให้สามัคคีและกลมเกลียวกัน
ครับ
หักแพ่งกันไว้คือโบราณเพิ่นว่าอ่าหักกันไว้แพ่งกันไว้อ่าต่างไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวบ่มันว่าไปไปพุ่นจูดเหล้ามาพี่เผาเฮือนปูบ่เอากันเด้อ
ครับ มันบ่ท่าเดะติ
มันบ่ทามาอะไรยังมาทำอะไรปูนาคมีข้าวมีน้ำมีนั่นให้กิน
ครับ
บอกแม่ครู่ไว้ตลอดนี่กันลูกศิษย์ลูกหาหุงข้าวไว้เด้อ
ครับ
หามีพี่น้องว่างไปเฮามาแต่มาหุง confirm ไว้ทอดไข่อย่างบ่มีฤทธิ์แต่มาหุงทอดไข่ confirm ไว้
อืม
นะในอยู่ในกินที่เป็นปูสิซื้อหมูซื้อไก่เขาไว้ตลอด
ครับผม
เพราะว่าเราตรงนี้มันเป็นสถานที่ปฏิบัติเพิ่นหิวมากไก่เพิ่นได้กิน
ครับ
คือเฮานี่แหละหิวคักๆอ่าคันเฮาได้กินเฮาก็มีแห้ง
ครับ
มีใจโดยเฉพาะห้องน้ำเฮามีหม่องไว้เขาเจ้าปลดทุกข์พร้อม
ครับ
ปู่ถึงทำอะไรก็แล้วแต่ปู่จะต้องทำห้องน้ำก่อนเพราะว่าจะต้องทำให้เป็นสถานที่ปลดทุกข์ก่อนถ้าคือเฮาเนี่ยแหละอย่าลืมว่าทุกข์หลายที่สุดก็คือทุกข์ปวดขี้ปวดเยี่ยวนี่เด้
ครับผม
แม่นว่าจะเขานะว่า นั่นน่ะ
ครับ
นะถ้าเราไปพูดว่าสถานที่ปลดทุกข์
ครับ
นะอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่านะน้อยจะอยากหูจักบ่ว่าผู้ใดได้บุญหลายที่สุดในการว่าเฮ็ดจังได๋พอสร้างห้องน้ำนี่
อืม
ห้องน้ำมันเป็นหม่องสถานที่ปลดทุกข์นี่เห็นบ่นั่นน่ะผู้ใดมันก็มาปลดทุกข์ปลดทุกข์ปลดทุกข์ผู้นี้ผู้ใดอยากวิตเวียนวิตกรรมไปนำให้ไปสร้างห้องน้ำให้พระหรือสร้างห้องน้ำสาธารณะเอาไว้ให้เขาปลดทุกข์นั่นเห็นบ่เพิ่นก็บอกนี่ปู่ที่ว่าทำลงห้องน้ำให้แล้วก่อนถ้าไม่ทำห้องน้ำอย่าเพิ่งทำดื่น
ครับ ครับ
เข้ามาแล้วจะไปปลดทุกข์ใส่ล่ะหายังหาวนหาเยอะบ่เนี่ย
อืม
หาเราคนหัวซุบเขาต่อมันก็เป็นได้บ่
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่นอีหลีปู่
อ่านั่นล่ะก็จังว่าเนี่ยก็เลยว่าโอ้มันแม่นอีหลีนอนหลวงตาก็เลยวางสิไปเบิ่งเอาก็เลยวางสิเวลาเจ้าปวดขี้ปวดเยี่ยวเจ้าบ่ได้ขี้เยี่ยวจะไปไสล่ะ
ครับ
เจ้าเป็นทุกข์เป็นทรมานบ่เห็นบ่
ครับ
คันเจ้าได้ขี้ได้เงี้ยวออกมันหายจะได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนั่นบ่
ครับ
ว่าไปปู่ก็เลยเอาน้ำห้อยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่จังซี่ล่ะตลอด
ครับ
นะเพราะว่าปู่จะไม่เดินปู่จะเดินตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่จะไม่ยอมเดินห่างจากท่าน
ครับผม
เพราะว่าขันห้าห่างอย่าลืมว่าถ้าคนห่างนิดเนี่ยมันจะเริ่มเตลิด
ครับ ครับ
เตลิดเตลิดไปสุดท้ายสมมติเอา <coughs> ขันคือสมมติเด้อปู่ฟังเด้อ
ครับผม
ถ้าสมมติปู่นาคเป็นคนเดิม
ครับ
ปานนี้หมองนี้คือจะบ่เป็นร้านถ้ำเด้
ครับ
เป็นสถานที่เปิดขับเปิดบาร์ได้นี่
ครับผม
<laughs> ขันคือตะเกาเนี่ย
แม่นอีหลีนั่นเนาะ
นะเปิดขับเปิดบาร์ได้เนี่ยเพราะปู่นาคเคยเปิดขับเปิดบาร์มันว่าแต่ทำไมปู่นาคถึงเอาเงินมาสร้างลานธรรม
ครับ ครับ
เพราะปู่นาคเห็นมันมาถูกมาโศกมาเบิดแล้ว
ครับ
นะหากแย่ๆว้ายมื่นกูมากินดอกตื่นขึ้นมาหมูมั่มก็ไปเก่าถ่ายหามันนั่นไหนเห็นบ่พอมาโยงซีเขามาปวดหัวหม้อเก่านี่เนี่ย
ครับ
คำมาก็สวดมนต์ตื่นเช้ามาก็สวดมนต์ไหว้พระชำระจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคิดแต่สิ่งดีๆคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์แหละคิดดีทำดีพูดดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาแต่ก่อนปู่บ่เคยเชื่อ เฮ็ดดีมันก็สิได้ดีปู่ก็จังได้มาเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
บังเอิญว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมายี่สิบกว่าปีแล้ว เห็นบ่มันได้ดีอีหลีนะ
ครับ
เห็นบ่นั่นน่ะแต่ว่ามันซ่าแน่
มันช้าแน่
อ่าซ่าแน่แต่ว่ามันได้มันเห็นผล
ครับ
อ่ามันเห็นผลอีหลีบ่คือทำซัวเด้
ครับ
<coughs> ทำซัวข้าวเดียวได้เรื่องล้น
ได้เรื่องแล้ว
ว่าบ่เสือเอาไม้ไปตีหัวเขาลงเมืองนั่น
เออ นั่นล่ะครับหม้อง
พี่น้องฟ้องไปเขาจะมาหาเจ้ารถ
ครับ
มาหาเจ้าหน้าที่ <laughs> เจ้าจะได้ใส่กุญแจใส่โคบรถนั่นเห็นบ่มันทำความชั่วนี่มันเห็นเร็วจริงๆแต่ทำคุณงามความดีมันบ่เห็นมันเป็นแค่นามธรรมมันบ่เป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
ถ้ารูปธรรมเนี่ยก็ทำชั่วนี่เห็นหมดนะถ้านามธรรมนี่คือเป็นแค่นามบุญอยู่ใส่เศร้าหาก็บ่เห็นดอก
ครับ ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่มันบอกว่าลูกลองไปเฮ็ดบุญมันก็เฮ็ดละมันมีความชุ่มชื่นหัวใจเฮา
ครับ
ดีใจหลายมื้อนี้กูได้เฮ็ดบุญแล้วเด้มื้อนี้มื้อนี้กูได้ใส่บาตรเด้
ครับ
ถือว่ากูได้สะสมบุญมาแล้ว นะปู
มันอิ่มเอมเนาะปู่เนาะ
อืมนั่นมันอิ่มคันว่าทำบาปล่ะคือเด้
อืม
โอ้ยสมมุติเอาสมมุติไปลักไก่เขา เจ้าของเขาจงจักบ่น้อนี่เนาะเจ้าของจงจักบ่เนาะเขาจะมาจับกูบ่น้อนี่กูบ่กินไปเมียนฮอดขนเอาเมียนฮอดขนฝังขี้ดินไว้นั่นเห็นบ่ไปฝังยังบ่แล้วยังคิดไว้ดิเขาสิย่างมาขุดพ่อนั่นคือคนทำบาป
อืม ครับ
มันหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลกเขาเรียกว่าตามภาษาว่าวัวสันหลังว่ะ
ร้อนเจ้าของนี่ล่ะติ
อ่ามันห่อนเจ้าของอันเฮาทำบุญได้บ่เนี่ย ไม่ผิดอะไรนะ
ครับ
มันมีความเยี่ยมย่างไปใส่ก็ยิ้มได้ตลอดอยู่ใส่แล้วก็อิ่มเอมเปรมปีอยู่ตลอดไม่จำเป็นต้องทุกโศกโรคภัยอะไร
ครับ
นะทำจิตใจให้เราใสสะอาดวุ่นวายเหมือนก็จะเวลาทุกข์เนาะเห็นไหม
ครับ
ให้เห็นทุกข์ซะก่อน
ครับ
มันจะค่อยสิมีสุข คือผู้นาคน่ะนั่งบำเพ็ญภาวนาเท่าไหร่ตายไปก็มี
ครับ ครับ
นะสมมตินี้คือกันนั่งห้างเธอว่าเจ้าของตายไปแล้ว
ครับ
ค่อย <coughs> ขึ้นมาโอ้กูว่าตายแล้ว
ครับ
เห็นไหมเจ้าค่อยว่าปล่อยให้มันทุกข์ไปก่อนมีทุกข์ซะก่อนที่เจ้าก็จะมีสุข เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบ่เห็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันหลวงปู่ทวดหลวงตาฮะบ่เดินตามผู้ตามเขาสองมือห้างเธอบ่ได้กินจนจะเป็นลม
ครับ ครับ
เศร้าใบบอกสมลมมาย่างให้เกลือกินหาลังเธอบ่มีเกลือบ่มีหยังย่างไปเห็นบ่
ครับ
เห็นทุกข์ซะก่อนพอท่านสุขอิ่มเอมแล้วอยู่ใสมีแต่คนอยากไปหา
ครับ
ไปอยู่ในถ้ำบ่ได้ก็ค้นหาบ่ได้ขึ้นหามองหาเห็นบ่นั่นมันเป็นอันสั้นนะคือว่าเมื่อทุกข์แล้วเมื่อมันถึงสุขแล้วนะมันจะอิ่มเอมเปรมปรีอยู่ตลอดเพียงแต่แค่ว่าคนเราน่ะนะ
ครับ
มันมักจะ ฉันบอกภาษาบ้านเราเขาว่าชิงสุขก่อนหาม
ครับ
นะก็คือมาผู้สาวนี่แหละเอาก่อนบ่ถูกต้องลองทำเขาก็เอาจับขึ้นโรงพยาบาล
ครับ อืม
จับขึ้นโรงพักอะไรนี่เห็นบางสันเป็นนะนี่เหมือนนี่ก็เหมือนกันเนี่ยอาจารย์เรียนมาท่านหอดสองห้องสามห้องเธอก็จะเป็นอาจารย์ใหญ่ไปนั่งข้อหม้อน่ะมันล่ม
ครับ
นะเพื่อจะว่าถ้าบ่ครบสามหัวก้อนเสา ตั้งหมอเขาบ่ได้ดอกลูก
ครับ
เรียนหยังก็ต้องให้เรียนครบสามหัวก้อนเสาว่าบ่เชื่อลูกลองเอาตั้งหนึ่งไว้ได้เอาหัวก้อนเสาตั้งมันก็ล่ม
ลม
สองอันมันก็ยังล่มอยู่
ครับ
คันครบสามปีแล้วนี่คำว่าสามปีบ่แม่นว่าตั้งได้นะโมเด้ คันผู้ใดตั้งนะโมได้มันเป็นอาจารย์ในวัตถุโลก
อืม
หนึ่งคุณจะต้องมีศีลขั้นพื้นฐานเลยถ้าคุณยังไม่มีศีลอยู่ เนี่ยไปเฮ็ดอีหยัง สองสมาธิคุณต้องได้สามปัญญามันต้องเกิด
ครับ
อ่าคันปัญญา ตายอยู่ในสมาธิก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ก็เหมือนคนเรานี่แหละ ย่างหน้าย่างหลังบ่มีปัญญาอย่างเกิดขึ้นเนี่ยบ่มีปัญญาอย่างก็เหมือนเราเฮ็ดเนี่ย
ครับ
คือมีอ่าสมมติเอาเห็นง่ายๆเนี่ยเอาคือมีโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ถ้าปัญญาบ่บ่เกิดมันก็สินั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่จังซี่ตัว
ครับ
แต่ถ้าปัญญามันเกิดก็จะไม่เห็นคือสุเจ้าเห็นมัน ทำไหม
ครับ
เสียเงินเดียวกันได้เนี่ย
ครับ
อ่าแต่ทำไมพวกเจ้าถึงมาทำช่อง YouTube
ครับ
ได้ไหมอันนี้คือปัญญามันเกิดนั่นง่ายๆซ้ำนั่น นะทั้งที่เสียเงินเท่ากันในเดือนเท่ากันนี่เนี่ยเจ็ดร้อยแปดร้อยแล้วพันเดียวกัน
ครับ
นั่นแหละเห็นไหมมันต่างกันนี่คือปัญญาเพื่อนบอกว่านั่นนะมีสมาธิแล้วต้องมีปัญญา
ครับ
คือปู่นาคนี่มีปัญญาแล้วเอาไว้ทีละ <laughs> เพราะว่าปู่นาคไม่มีเวลาทำเพราะว่ารับปากกับลูกศิษย์ลูกหาไว้แล้วว่า ปู่นาคจะไม่ทำช่อง YouTube
ครับ
เพราะทำไมให้ลูกให้ทำมาทายทำมาดีกว่า
ครับ
เพื่อที่ให้ลูกเต้าไปเผยแพร่ดีกว่า พอมาเห็นบ่มีเวลาดอก
ครับ
มันก็สิมานั่งง้อมอยู่นี่
ครับ
อ่า
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบัด
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งสมาธิไปไหนก็คือกูตัดหอดใส่แล้วเนาะกูเฮ็ดหอดใส่นะง้อเอา
ครับ
อันนี้โดนๆก็ค่อยเบิ่งเทื่อนึงแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปก็จะรับแค่โทรศัพท์ เพราะว่าบอกแล้วว่าจะไม่วุ่นวายนะ
ครับ
รับแค่โทรศัพท์พี่น้องป้องไปโทรมาจะไม่ดูจะไม่อะไร
ครับ ครับ
ไปเบิ่งแล้วมันคือ ขึ้นหลาย
ครับ
อืมไปเรียนเรียกอาจารย์สำนักนั่นเห็นอาจารย์สำนักนี่เห็นอาจารย์สำนักนี่มันคือโตกูปล่อยบ่เนาะหอดมือมากกูจะปล่อยตัวใดเนาะก็สิเขา
อืม
มันเคยเป็น
ครับ
สมัยตะกี้เด้
ครับ
แต่ทุกมื้อนี้ผมที่บ่ทราบดอกผู้บอกคนบอกตัวใดผู้ก็ปล่อยไปเท่านั้นน่ะถือว่าถึงเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับ
เป็นเรื่องน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาว่าคนจะเมตตาเฮาปานใด
ครับ
เราทำดีขนาดไหนเราทำเพื่ออะไร
ครับ
คือปู่นาคน่ะเห็นว่าช่วงสิบเจ็ดเลขออกสิบเจ็ดน่ะ
ครับ
เขาว่าปู่นาคเป็นเทวดาเดินดิน
อืม
เป็นหยังในซอยคนเหลือคนถูกคนยากคนนั้นคนนี้ต่างๆที่ปู่เคยบอกฟังเนาะอันนั้นเห็นว่าปู่ทำเพื่อใคร
ครับ
ถ้าปู่ทำเพื่อเจ้าของปานนี้ปู่เศร้าแล้ว
ครับ
เงินก็มีแล้วเด้
ครับ
ที่พี่น้องมองไปให้มาน่ะ
ครับ
พอแล้วที่จะทำแล้วแต่เราทำเพื่อลูกเพื่อหลาน
ครับ
บอกพ่อคนนี้ว่าพ่อเอ้ยอย่าเฝ้าเศร้าง่ายเด้อ
ครับ
ให้โควิดเศร้าซะก่อนให้ลูกกับหลานมีตีนมีมือซะก่อนเลยบอกนี่เขาขอเพิ่นไว้อยู่ว่าเจ็ดงวดน่ะ
ครับ ครับ
ขอเพิ่นไว้แต่บ่รู้ว่าเทวดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิปวดปานปู่นาคได้ซ้ำใด
ครับ
นะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีหากเนาะ
ครับ
แล้วมันสิลอยไปไส
ครับผม
แล้วมันสิไปโผล่หม้องไหนจะมีโผล่ขึ้นหม้องใดแน่ <laughs> เฮาก็เฮาก็รอฟังคือมื้อวันที่หนึ่งพุ่นล่ะเด้อ
ครับ
เอาสมมาพระคุณแล้วเว้าหลายแล้วเด้นี่
ว่าโอ้เกือบสามสิบสามสิบนาทีปู
เออเว้าหลายเติมแล้วเพราะว่าปกติเราจะไม่เป็นคนที่ชอบพูดมากเลยนะคันเวลามันได้ออกธรรมะออกแย่มันสิไปจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
ยิ่งปูนั่งขัดสมาธิ
ผู้ฟังกับปิตาฟังนี่ปู
อ่าเอาเฮาเฮาบ่ในหลักธรรมะ
ฟังไปเลย ครับ
เฮาบ่ได้ออกหนีจากธรรมะคำสอนของพ่อครูบาอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
อ่าเฮาบ่ได้ไปสอนให้ผู้เจ้าขาค่อยไปหาลักไก่
ครับผม
ไปหายิงติ๊กยิงกระป๋อมบ่เอาปูบ่เอา
ครับผม
อ่าเพราะว่าเป็นหยังไม่ทำเอาแล้วทุกวันนี้บอกแม่ครูความ
อ๋อ
แต่ไม่ได้กี่แม่ครู เนาะเพิ่นสิมักซื้อเพิ่นมักกินปนอีปูเนาะ
ครับ
เพิ่นสิไปซื้ออีปูแตกยาวยาวไม่ได้ครูปูนาคย่างเห็นเอาขึ้นใส่ท้ายรถประเทศสาธิม
โอ้ ครับ
เอาปลาดุกมาไปขังไว้ยาวยาวเพิ่นเอาเพิ่นตูบเทสาธิม
อืม
เป็นจังซี่ ก็แล้วว่าอย่าซื้อมาเป็นเด็ดขาดอยู่ตลาดเขาเห็นแล้วบ่แล้ว
ครับ
บอกไว้ซ้ำนี่ นะคันนี้ซื้อซื้อปลาเอือบเกลือไม่ค่อย
ครับ
คันที่กินอีหลีบอกจังซี่แหละนะเอา
ครับผม
เอาขอบคุณขอบคุณอะไรเอาไปนั่งไทยเบิ่งบรรยากาศเด้ออืม
ครับผม เดี๋ยวปูไปเนี่ยเดี๋ยว อันบัดนี้ให้ให้ปิดท้ายคลิปจักบาทเนี่ยได้อปูได้อ
เออว่ามา
อ่า ซ้ำท้ายคลิปให้จักบาทเนี่ยเด็กที่ปูปล่อยไปแล้วนี่ก็คือ
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
อ่าสองสามนี่เป็นเลขมงคล
สองสามมาแต่ใส่ปู
สองสามคือวันที่ยี่สิบสาม
โอ้วันที่ยี่สิบสาม
ที่ปู่ตั้งลานธรรมที่เอาปู่อายตนะเข้ามาน่ะเนาะวันที่ยี่สิบสองและวันที่สามที่ปู่บวงสรวงลานธรรม
โอ้ครับผม ครับผม
และกับบัดนี้มันก็ ไปตรงกับเลขรถปู่นั่นน่ะแต่ว่าปู่ก็ไม่ได้หัวซ่าดอกแต่ว่าปู่ว่า
ครับผม
เลขมงคลของปู่
ครับผม
เลขมงคลคือ สองสาม
ครับผม
อ่าแต่ว่าที่เป็นอย่างปู่บ่ได้แต่ปู่บ่ได้มั่นใจเด้
ครับผม
แต่ปู่มันเป็นมงคลได้ซื้อ
ครับผม
<coughs> เพราะมันเป็นวันศุกร์
ครับผม
อ่าเป็นวันศุกร์มงคลเพราะว่าปีนี้เดือนนี้เวลานี้คือเดือนแปดนี้วันศุกร์เท่านั้นที่ตั้งละฟู
ครับผม
ฟูนี่หมายถึงทำอะไรก็ได้ฟูเฟื่องไปหมด
ครับผม
นะมีเก้าห้าเก้ากับสองสามนี่เป็นแต่ส่วนเลขสองตัวนั้น วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
อืมนะ
อืม
ผู้อาจจะปล่อยไปก้อนหันแล้วล่ะ
ครับผม เราเราเทียนั่นเทียนี่นะที่
<laughs> แต่เพียงแค่ว่าคนจับใจความบ่ได้สิดอก
ครับผม
อ่าวันที่หนึ่งน่ะฟังฟังเต็มปาก
ครับผมอืมแล้ววันนี้บัดนี้สีนอกเหนือจากประเด็นปูจักหน่อยปะนี้
เนี่ย อืม อ่าว่ามา
อ่าในส่วนของ ตัวเลขของศิษย์เอกของปูหั่นละ
โอ้
อืม
อาจารย์พยัคฆ์บ่
อาจารย์พยัคฆ์ครับ
โอ้อันนั้นมันเป็นเรื่องของอาจารย์พยัคฆ์เด้อผู้ใดอยาก
ครับผมครับผม
ผู้ใดอยากเชื่อก็บ่เสียหายดอก
ครับผม
เพราะว่าทุกอย่าง มันเป็นการเสี่ยงเป็นการลงทุน
ครับผม
นะมันก็ย่อมมีพลาดมั่งเกินมั่งมันก็ธรรมดา
ครับผม
เด้อคือปูว่านั่นเห็นว่าบักใดบักนั่นนั่นบ่
ครับ
พร้อมกับขึ้นบนเป็นสันไหนมันน่ะขึ้นบนมันตัวกลับพร้อมทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดนะ
ครับผม ครับ
อ่าถ้าคิดว่าเอ๊ะอันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่พิจารณา
ครับผม
เพราะว่าปูห้ามไผซื้อบ่ได้ห้ามไผบ่ซื้อบ่ได้
ครับผม
เพราะว่าเงินมันเป็นเงินของพี่ของน้อง
ครับผม
ส่วนใดมาแล้วพี่น้องที่ทำบุญมันเป็นเรื่องของพี่น้องปู่นาคไม่ห้ามใคร
ครับ
นะไม่ห้ามใครของพวกนี้เด้อ
ครับ
การลงทุนมีการเสี่ยงธรรมดานะเพราะฉะนั้นแล้วพิจารณาเอา
ครับผม
นะ
ตัวเลขเพิ่นก็ให้มาสิบเจ็ดตัวเดียวเนาะปูนะ
สิบเจ็ดเนี่ย
สิบเจ็ดตัวเดียว
อืม
เลขของอาจารย์พยัคฆ์เป็นเลขของกุมาร
อืม ชัดชัย
ฉัตรชัย นะครับ
อ่า อืม
หนึ่งเจ็ดตัวเดียว
เออนั่นแหละ
อ่าครับอาจารย์กะทิรบกวนปูซ้ำนี่แหละขอบคุณปูหลายๆครับขอบคุณปูหลายๆครับ
อ่าสบายดีสบายดีสบายดี
ครับครับครับ